ต่อไปน,นี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยจากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโกในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอปโก จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คนและมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ เป็นมาสองปีแล้วนะเจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยเดินไม่ได้ไปหาหมอไหมฮะไปคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรบอกว่าขาเสื่อมขาเสื่อมต้องผ่าต้องผ่าอย่างเดียวเลยบอกไม่ผ่ามามาเขาบอกไม่ผ่าไม่พ่ากลัวแล้วทําไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บเจ็บก็เจ็บก็เดินได้ไหมเดิน เดินไม่ได้เดินได้นิดนิดหน่อยๆน่อแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้องใช้รถเข็นอยากนั่งไหมไม่อยากเลย <caracter> ใช่ก่อนก่อนหน้าก่อนหน้า<อ><อ>ที่เราจะจะต้องนั่งรถเข็นเนี่ย <ด Range> เรายังเดินได้ได้เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกย <c oughs> <ะ>ังไงอุ ยังนึกเลยโอ้โหทําไมถึงถึงขนาดนี้เชยเหรอะพอ,พอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเองอเจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึกไม่สบายหรอกเวลาเขาเขียนเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแลก้วเข้าไปดูกันเออใช่เราก็นั่งอยู่นะั้นจาอยู่ใครเป็น,น,นลูกหลานเนี่ย รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอกทิ้งรไว้ข้างนอกนะนอกไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้ใช่อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึงไม่ถึงส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเราจ้าเฮิร์ตเลยน้อยใจนะแอบร้องไห้ไหมไม่ไม่กล้าเดี๋ยวมันทิ้งเราอีกแล้วหมอาม้าทำยังไงครับที่จะทำให้ อาการเจ็บปวดมันมันทุเลาลงไปบ้างก็เอายาทาก็ได้แต่ทายาฝังเข็มนวดไหมนวดก็นวดนวดก็นวดก็ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นคุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะพันกว่าบาทนะเออเออเนี่ยครั้งหนึ่งพันกว่าบาทก็นี่ต้องไปทุกทุกเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้วช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนําให้รู้จักกับ คุณวิเชษทำไมถึงกล้าลองเห็นคุณต้นน่ะอืเห็นคุณต้นกับอาจารย์เสรีอ่ะอ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์ใช่ใช่ก็ก็อยากเชื่อถืออ่าเออแล้วลองลองลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับลองพอพอลองสี่วันนั้นะเห็นผลเลยคือขึ้นเออลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้นคุณคุณต้นประมาณเรลืมคิดไปว่าตัวเองเจ็ดสิบหกแล้วว่า ไปเดินตั้ง4ี่กิโลโอ้ไหนถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งนเดินเดินออกกําลังอ๋อเดินออกกําลังใช่คือลืมตัวว่า76ใช่เดินไปสัก4กิโลเอ้อสกิโลแล้วพอไปถึงเาปนายขาปาปโอเคอ่าขาปโอเคขากลับไม่ไหวแล้ว คน30กว่า4กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่มาม้าลืมตัวเลยลืมลืมแสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึกไม่เจ็บอะไรไม่เจ็บอะไรไม่เจ็บแต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึกไม่ไหวแล้วมันมันมื่อยเมื่ยแล้วตึงมันเมื่อยแล้วตึงนะฮะอ่าก็ได้ลองทานดูทานดูใครเป็นคนจัดให้ทานเวลากินนะฮะ ลูกหลานหรือว่าอามะอม้าเป็นคนทําเตรียมเองหมอเตรียมเองก็เตรียมเองเตรียมเองมีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม <laughs> ไม่อยากรู้หรือว่าว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไงไม่เจอหมอหมอบอกป้าไม่ผ่านแล้วบอกเอ้ยดูเดินสิ <laughs> แกเลยหัวเลาะเลยแกยังจะชวนพาอยู่อีกนะใช่เออแล้วแล้วน้องหมอประจําหมอประจําที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอมามาเป็นเบาหวานเบาหวานก็เป็นด้วยเปนด้วยเราวแ้อมามก็เเอาเอาไปให้แกดูว่าเนี่ยมากินตัวนี้กินตัวนี้เป็นอะไรบ้างใช่ใช่ทานได้ไหมอ่าอ่านอันนี้เป็นแกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาก็บอกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะครับอ่บอกได้โดยเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาโบสโชัวไปให้แกแกบอกว่าบอกแกว่าคุณหมอช่วยแบบว่าเอาบุญนะนะให้ให้กับคนที่เขาเออจะได้บอกคนอื่นด้วยใช่ใช่เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำซึ่งหม่ไม้ก็ได้บอกกับคนอื่นด้วยใช่เยอะเยอะในเพื่อนเพื่อนในรุ่นเดียวกันมีใช่ใช่ เขาได้ลองกินดูไหมลองดีกันทุกคนเลยอบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลยเอไปไหนก็ช่วยและนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียงได้บุญด้วยได้บุญได้บุญเห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยอะดีขึ้นคุณต้นมาเมืเบาหวานสองห้บเบาหวาน250ร้อาน้ำตาลสูงสองราสใช่พอหลังจากเริ่มทานเริ่มเเริ่มทานมา เดือนเดือนแรกเหลือร้อยสี่สิบสองตอนนี้แหละครับะพอมาถึงตอนนี้เนี่ยร้อยยี่สิบเจ็ดโอ้ยจ้าน้ำตาลก็ลดลงลดลงร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นขาก็ไม่บวมโอ้ขาไม่บวมด้วยขาก็ไม่บวมแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมไม่เคยเป็นหวัดเลยน่ นี่คุยคุยทับเลยนะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมอม้าแล้วกันไม่เคยเป็นหวัดเลยสบายตั้งแต่ตั้งแต่ได้อาหารเสริมนี้คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อนไม่คิดจิดว่าใช่เลยแค่ผลไม้ เออใช่ไหมอ่าฮะแล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับรู้สึกผลไม้ยาวิเศษกลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะใช่ใช่เอาละก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึงร้อยปีไหมฮะไม่อยากอยากไม่อยากเอาไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาสักเท่าไหร่ฮะเอาเอาสักแปดสิบแปดสิบก็พอแล้วแปดสิบนี่เหลืออีกสี่ปีนะโอ้สี่ปีก็โอเค อะไรอีกไหมฮะจะไปอยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่ไปมาหมดนี่ต้องถามลูกหลานลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วยใช่ใช่แล้วก็เก้าสิบน่เก้าสิบอ่ะเก้าสิบอ่ะต่อรองกันขาดตัวเก้าห้าแล้วกันไอ่ะอีกนิดนึงน่าแถมหน่อยร้อยหนึ่งเนี่ยโอ๊ยร้อยหนึ่งไม่เอาหรอกเทศบันน้ำเลขสวยนะ ต,ตะบันน้นไม่เป็นไรเราไม่ตะบัน,นลูกลูกหลานตะบัน <laughs> ครับขอบคุณม,มากครับาวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดเงาดำตัวเหลืองปลาหลังและโบบบกให้เข้าไปร่วมกันทํางานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทําให้ไม่เลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 TH และ 1, แก็ t regulator ร่วมกันทํางานจากโบรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิต e ิใหม่ของการดูแลสุขภาพมาดูปัญหาของข้อเขาเราเห็นว่าจะมีส่วนที่ชี้อยู่เนี่ยทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมากนะกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับถ้าทั้งจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะเมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมากเสื่อมเนื่องจากาใช้งานหนักนะครับมันก็มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหาก็จะเห็นมีมีพุนๆน,นะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูกทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันเกี่ยวกับเมล็ดขาวยังไงมันเกี่ยวกับเมล็ดขาวก็คือว่ามเ,วเมล็ดขาวเนี่ยเขาหลังสาร3ตัวเยอะเกินไปที่เราเรียกว่า T N F alpha i n t e k i n 6 แล้วก็อินเทลเลอร์คินิมากกว่าปกตินะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับแล้วถ้ามันมากไปมันทําอะไรมันก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทําลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันทาลายทาให้เกิดกอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับสิ่งที่เราต้องทํา เพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นก็คือต้องลดสารสามตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับเราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืชห้าตัวที่พูดถึงเมื่อกีน้นี้คือมังคุดดำถั่วเหลืองฝรั่งโบบกนะครับแล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสารสามตัวนี้ได้จริงๆเราก็ให้อาสาสมัครใช้จากนั้นเราก็ จาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะฮะจากเลือดนะครับแล้วก็ดูว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลังสาร3ตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับสารสตัวมันจะหลังอยู่แค่นี้นะครับเป็นแปลาตามมาตรฐานถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรามันก็ควรจะหลังเท่ากันใช่ไหมนะค,รควรจะหลังเท่ากันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นก็ปรากฏว่ามันหลัง ตัวแรกหลังจาก15วันแค่7%เท่านั้นเองนะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ7%ตัวที่2เหลือ65%แล้วก็ตัวที่3เหลือ50%เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่าทุกๆคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ในวันที่15จะต้องได้ผล สำหรับคุผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าและก็เบาหวานนะครับสามารถรายการสุขและสวยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ